สกัดดาวยั่วครับพี่น้อง
เตือนมาเตือนให้ทราบกันหน่อยว่าพักนี้มันเริ่มเจอบ่อยก็ประมาณว่าฉันใส่สร้อยเจอบางคนจ้องจะเอาสร้อยเล่นดึงจากคอทั้งที่ห้อยอยู่เคยควงแฟนไปเที่ยวในผับพอลุกปับชีเริ่มมาอ่อยพอสะพาน
อ่าตะตุน
ห้อย
แกนั่งอยู่เฉยๆช่วงนี้
แฟนฉันไป
แกโชว์เต่าบินหน่อยเต่าบินเต่าบิน
งั้นต้องระวัง
โชว์อีกสักหนึ่งรอบเต่าบินเต่าบิน
ใช้มาตรการใช้มาตรการใช้อำนาจจัดการพวกทอดสะพานด้วยการตัดไฟ เจอดาวยั่วต้องรีบสกัด
<laughs>
ให้ที่สถานถ้ายังตาย
เอาโชว์ตุนบินลพบุรีโชว์เต่าบิน
เจอดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจหากเกิดเสีย
เอาขึ้นไปแล้วครับเต่าบินช่วงนี้
นะ
เต่าบินเนี่ยแน่นอนครับ
ถ้าไม่อยากจะเสียของ
เล่นในทุกที่ครับ
เบาไม่ให้มันหนักระแวดระวัง
ทั้งในบ้านนอกบ้านเล่นได้หมด
ไม่ต้องเสียหลักก่อนแฟนจะหายก็ต้องลองดูและไม่ต้องกลัวว่า
เล่นท่าได้ด้วยเอาตะตุนเล่นท่าดูหน่อยเลย
ปล่อยผ่าน
เอ้ย <laughs> เอาเต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วยโชว์โชว์
เตือนมาเตือนให้ทราบกันหน่อยว่าพักนี้มันเริ่มเจอบ่อยก็ประมาณว่าฉันใส่สร้อยเจอบางคน
สำหรับเต่าบินนะครับไม่ต้องห่วงแน่นอนครับสู้ลมได้
เคยควงแฟนไปเที่ยวในผับพอ
เล่นในบ้านก็ได้ครับนอกบ้านก็ได้ครับ
ผ่านทำหน้าละห้อยแต่ในใจจ้องจะ
ราคาพิเศษครับช่วงนี้ติดต่อสอบถามดูครับ
งั้นต้องระวังงั้นต้องระวังเตรียมตัวระวังตัวเช็คตั้งด่านใช้มาตรการใช้มาตรการใช้อำนาจจัดการพวกทอดสะพาน
โชว์ไปโชว์ไปโชว์ไป
เจอดาวยั่วต้องรีบสกัด
นี่ครับแน่นอนนะครับ
ที่สถานถ้ายังตา
ลงก็ง่ายขึ้นก็ง่าย
ตอกหน้าต่อไปเจอดาวยั่ว
ขึ้นบนมือ
ให้มันชะงัดต้อง
ลงในมือก็ได้
ไปมัวเกรงใจหาก
เอาโชว์เขาดูหน่อยเอาลงมาลงมา
นะ
เป็นไง
ถ้าไม่อยากจะ
ดับเครื่องปุ๊บลงปั๊บเลย
ให้มัน หัวอกหัวใจความรักจะได้ไม่ต้องเสียหลักก่อนแฟนจะหายก็ต้องลองดูและไม่ต้องกลัวว่าอกจะหัก
<laughs> เดี๋ยวสักครู่เดียวโชว์ตัวใหญ่ครับโชว์ตัวใหญ่
ต้องจัดให้น่า
อย่าลืมนะครับของจริงดังจริงนะครับตุ่นบินลพบุรีต้องของถมเท่านั้นครับ ที่อื่นนะครับก๊อปปี้โชว์ทั้งนั้นเขาบอกมา
เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้ที่สถาน
ประกอบสดๆนะครับไม่ขึ้นไม่ต้องจ่ายตังค์ครับพี่น้อง
ไปเจอดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจ
ประกอบสดๆขึ้นให้ดูสดๆครับลงปุ๊บจ่ายตังค์ปั๊บพี่น้อง
แฟนไปช่วย ให้ที่
<laughs>
มารังควานให้จัดการตอกหน้าต่อไปเจอดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจถ้าเกิดเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน